สวัสดีครับพี่น้องครับ เลิกงานแล้วก็ต้องเมี้ยนของครับ บัดนี้ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือก่อนบัดนี้ โอ้ ฝนตกบักแฮงครับ แฮงหลาย มื้ออื่นก็ว่าสิเอาไฟไปส่งช่างเราครับ สิได้ซ่อมแซมของชุดเก่าไว้ก่อน ก่อนที่ได้ไปเบิ่งของวงใหม่ว่าซั่น ได้เวียกได้งานครับมื้อนี้ ไรเฟิล
บอกให้ไปเฮ็ดดอกไม้ซอย
เสียงมายังเสียงอะ มาแล้วติ <laughs> หลังจากที่คอแหบคอแห้งไปสองสามมื้อ หม่องถ่ายก็มีแค่นี้ล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสครับ ยากแกะของอยู่
บ่หลับบ่นอน
แล้วๆ ก็ต้องเก็บกวาดซุมื้อครับ โอ้ มื้อนี้ผลงานดีเด้ไรเฟิล ธรรมดาเด้ บ่แม่นเฮาเก็บแกะได้ มันเป็นคนละเกือบ 10 โลพุ้นบ่วะ ทองแดงอะ
รอบแรก
ไรเฟิลก็ได้หลาย เริ่มแล้วครับบัดนี้เนี่ย ทักษะได้แล้ว ฝึกความชำนาญบัดนี้เนี่ยครับ เป็นอาชีพไปได้เลยครับ ก่อนมาเนี่ยบ่รู้ดอกว่าที่อันใดทองเหลือง อันใดทองแดง อันใดเหล็ก อันใดมีเนียม แต่ต่อไปเดี๋ยวจะได้รู้จักเหล็กหล่ออีกบ่ได้บัดนี้เนี่ย เนี่ย ทองเหลือง ส่วนหลายมันนี่มากับ เนี่ย ข้อต่อของไอ้แอร์นะ เห็นบ่ ตัวจับเบิ่ง น้ำหนัก มันสิหนัก หนักบ่
หนักครับ
ถ้าเป็นเหล็ก บ่น่าหนักเท่านี้นะ แม่นบ่ แล้วการเบิ่งก็เอาหินเจีย เจียดๆ เบิ่งเนี่ย มันก็เหลืองแล้วนะ ห้อยๆ ถ้าตัวใดเห็นเป็นสีชัดเจนมันก็ง่ายเนี่ย
ยังมีหายช้าไว้บ้านมึงเตี้ย
ฮะ เพิ่น บ่ได้ใส่แว่นดอกมานี่ดิวะ อันนี้พลาสติกเด้อเนี่ยผู้ใดเอาไป
ต้องเลี้ยง
ฟงมาดิวะ อยู่บ้านบ่มีเหล็กมีเหล็กเหรอ
อืม
โอ้ย
ก็สุรมีเอาไปเป็นแล้ว โอ้กูเมียนบ้านเลยเนี่ยเสียดายแท้วะ เที่ยวกูขายไปเมได้5,000 กว่าบาทแล้วมึงคิดดูหน่อย เขาเหล็กอะโค้งรถมอเตอร์ไซค์ล้วนๆอะวะ
อืม
โค้งรถมอเตอร์ไซค์นั่น10 กว่าโค้ง
<coughs> ไปกวาดค่อยๆไว้มันฟงไว้
เพิ่นบอกว่า
เบิ่งน็อตดี
บ่จ้างดอกเหล็กทางไหนให้เอาไปขายเอาใช่ไหม
ๆจ้างเนี่ย
จ้างเมียนบ้านหลังนั้นนะ เขาบอกให้เอาเหล็กไปขายเอาเขาบอกให้เงินเขาบ่จ้าง
อืม
ตัวครับทันทีแล้วกูก็เหลียวเบิ่งแล้ว
อันใดเป็นพลาสติกก็เอาออกไปก่อนเลย อันใดเป็นน็อตเขาก็แม่เหล็กดูดเอาขึ้นเอา ทุกเม็ดเลยเพิ่นพูน เออความละเอียดละออไม่ว่ามันเป่าแตก
แม่น
เอ๊ะ ละเอียดดีเด็กหน่อย
เยอะเหยียบครับ รถจีเหยียบนะ
โอ้ถ้าฝนตกแบบนี้อีกมือสองมือเรียบร้อยเพิ่นให้บ่ได้เห็นงานของเขา ไปหาบ้านแหก่อน
กับพ่อเขาเหรอ
ไปได้ก็ไปซั่นว่าเป็นบ่
อืม
กล่องเงินกล่องทองหรือกล่องขยะวะเนี่ย
ไปขนาดเลย ไปเที่ยวนายายกึ่งนายายจะยังกึ่งยายคือ
เออโอ้ได้ความได้ความ แม่นอย่างเราย่านรถเหยียบ
รออะไรเออ
รถนะครับ
รถเอานี่แล้วขึ้นมา
ที่น้ำยา
เหยียบไป
แค่น้ำยามาแยกท้อง
โอ้ย
นี่เขวง นั่นขายอยู่น้ำยาแยกท้อง
นี่ไง ทองเหลือง
อ่าน้อยเพิ่นมันเอาบ่ได้ นิดๆหน่อยๆเขาก็ต้อง ปล่อยผ่าน บ่เอาไปใส่ลังเดียวกันรถ ลังใหญ่ที่หิ้วไปพุ่นเนี่ยเออนั่นๆๆแม่นบ่ลังนั้นมันบ่เป็นเหล็กอะ เหล็กบางอะ โอ้สามีก็หลายบาทนะเพื่อน
หนักเลย
3-4 โลนะ
เอาอันเขาแก่นั่นเอาไปขายไปเลยนะ
เบิดแล้วเด้ เดี๋ยวเบิดแล้วเด้
เอาเราเป็นยังไงเสียนนั่นรู้จักบาทมา
ก็60กว่าบาทอยู่เลย
ป้าทุนจะมีซื้อรู้ละเสียวะ รู้25 บาทเดียว25 บาท30 บาทไปเลย เหล็กจะรู้จักบาท
11 บาท
โอเคป้าจะมีอยู่ซื้ออยู่10 บาท
10 บาทตอนตะกี้มันเหล็กมันโล12 13 บาทไปได้ล่ะเดี๋ยวนี้เราฮอดพุ่นออกซื้อฮอดพุ่นก็ตายทั้งเลย ในค่าลูกน้องเนี่ย ยังเก่งก็ซื้อได้9 บาท8 บาท เหล็กโล11 บาทตรงนี้ หาลักได้ลูกเมียกระเทยในวง ไปเฮ็ดซอยกันสองคน
รักเนี่ยเลย
เฮ็ดงานอันนี้มวนทอร้องเพลงบ่ มวนทอร้องเพลงบ่
มัน
งานนั่นนี่
ก็บ่ม่วนทำนองแม่งแหละ
เที่ยวไปอยู่ครับ ล้อ ปูกันนั่นมากัน เฮ้ยใบดีๆอยู่ด้วยนะใบตัดน่ะ มันน้อยเดียว มันตัดบ่ฮอดแล้วออกกันสิเดียว
นะฮะมันตาบ่ฮอดท้องแดง
แต่มันเอาตัดเหล็กตัดอย่างอื่นได้เราก็ต้อง เก็บมันไว้กัน อนาคตไกลอะมันเนี่ย มันมีค่ารถเนี่ย เนี่ยฮอดไต่ไปได้แล้วสบาย โอ้ตายเนี่ยมันรู้อันนี้แล้วเนี่ย มันมีงานเฮ็ดยังเฮ็ดอันนี้ได้เด้ ครับผมในคลิปนี้เราฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับเลิกงานแล้วพักผ่อนกันนะบัดนี้เนี่ย ขอบคุณครับสวัสดีครับ